สามสิ่งก่อสร้างที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาที่ใหญ่โตมโหฬารที่คุณอาจจะไม่รู้ อี พี ศูนย์จุดสอง อันดับที่ สาม เป็นห้างสรรพสินค้าที่ได้รับเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกในประเทศจีน New Century Global Center มีพื้นที่ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตารางเมตร และมีทั้งสวนน้ำลานสเก็ตน้ำแข็งโรงภาพยนตร์ อันดับที่ สอง เครื่องบินที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมีน้ำหนักมาก อันโตนอฟ แอน สองร้อยยี่สิบห้า มีน้ำหนักถึง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลกรัม และมีความยาว แปดสิบสี่ เมตร และมีความกว้างของปีก แปดสิบแปดจุดสี่ เมตร และมีความสูง สิบแปดจุดสอง เมตร ทำให้เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่มากๆ อันดับที่ หนึ่ง เรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลก Symphony of the Seas และมีความยาวของตัวเรือ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง เมตร ตัวเรือนั้นมีน้ำหนักอยู่ สองแสนสองหมื่นแปดพันแปดสิบเอ็ด ตัน แล้วตัวเรือสำราญนั้นมี สิบแปด ชั้น และตัวเรือสำราญนั้นสามารถบรรจุผู้คนได้ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คน คุณคิดเห็นอย่างไร